สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้โนอาอยู่ที่กองประกวด Miss Grand Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ในรอบเก็บตัววันแรกครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในงานกันครับ คุณผู้ชมชาลอตนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
อืม เป็นกำลังใจให้ชาลอตด้วยนะคะ ในการประกวด Miss Grand Thailand นะคะ ให้ชาลอตได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวดที่อินโดค่ะ
ได้เลยนะฮะอ่าอะไรคือแบบว่ามัดใจกรรมการเลยว่าปีนี้มงแน่นอน
อู้ก็ความเป็นชาลอตนี่แหละค่ะ หนูว่าความเป็นตัวหนูคือเป็นหนูอะถ้าหนูมองจากภายนอกหนูว่าหนูเป็นคนที่น่ารัก
เออ อืม
หนูเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย
อืม
แล้วก็สามารถแบบ blend in ได้ทุกสถานการณ์ ซึ่งอันนี้คือจุดแข็งเพราะว่าหลาย ๆ คนที่หนูได้สัมผัส อาจจะไม่ใช่ที่นี่แต่คือที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาอาจจะไม่ค่อยได้แบบทำความรู้จักคนไม่ค่อยเป็นหรือแบบทำยังไงให้คนรู้สึกว่าเออเราน่าสนใจอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูมีตรงนี้ แล้วก็หนูเอาคำทุกเขาเรียกว่าคำติทุกอย่างคำชมคำแนะนำมาปรับโดยที่หนูไม่คิดว่าโอเค เราไม่อยากทำไม่ใช่ตัวเรา แต่คือหนูจะลองทำให้มันเป็นตัวหนูในเวอร์ชันที่ดีที่สุดค่ะ
ได้เลย จะสงกรานต์ปีใหม่ไทยแล้วนะฮะ อยากฝากกำลังใจนะฮะในการดูแลตัวเองในช่วงสงกรานต์เมาอย่าขับตรงนี้
ใช่ค่ะก็อันนี้คือเป็นสิ่งที่เรารณรงค์กันมา มานานมากนะคะ แต่ก็คืออาจจะทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง แต่ก็อยากให้ทุกคนนะคะเอ่อคำนึงถึงแบบชีวิตของเราว่าเราจะเป็นยังไงถ้าเราทำในสิ่งที่มันไม่ดีลงไป เช่น เราไปเมาแล้วเราขับ เราอาจจะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเราไปชนคนอื่นแล้วเขาเสียชีวิตเนี่ยมันลำบากเขาแล้วก็มันเป็นตราบาปเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเมาแล้วขับนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงสงกรานต์ใครกลับไปหาครอบครัวเนี่ยก็ ฝากด้วยนะเพราะว่าไม่ได้กลับ <laughs> จะอยู่สนุกที่นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยวิดีโอคอลหาป๊าป๊าเอาก็ได้
ได้เลยได้แล้วอ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากไอจีได้เลย
ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาลอตแล้วก็สาวๆ ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดด้วยนะคะ เชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพถึงมงทองแน่นอน แล้วก็ใครที่อยากติดตามว่าชาลอตจะไลฟ์หรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ก็ฝาก ไอ จี it's Charlotty นะคะ I T S C H A R L O T T Y ค่ะ
ได้แล้วขอบคุณชาลอตมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมโมจิฉะเชิงเทรานั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โมจิมิสแกรนด์ฉะเชิงเทรานะคะ
อ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
ค่ะก็โมนะคะจะขอให้ทุกคนนะคะ ฝากเชียร์โมฝากเป็นกำลังใจให้โมด้วยนะคะ โมเต็มที่กับการประกวดครั้งนี้มาก ๆเลยนะคะ แล้วโมเนี่ยก็ถือว่าเป็นมือใหม่แต่ว่าเก่าแน่นอนค่ะ
อ่า
ฝากเป็นกำลังใจให้โมด้วยนะคะ ใครที่เชียร์โมอยู่แล้วนะคะ โมขอให้เชียร์ต่อไปนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน แต่ใครยังไม่เคยเชียร์เชียร์ตอนนี้นะคะ ไม่หลบ <laughs> ไม่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อะไรคือกลยุทธ์เม็ดมัดใจคุณผู้ชมทางบ้านว่าปีนี้เราต้องมงแน่นอน
อ่ะโมบอกเลยนะคะว่า
อ่า
แซ่บเต็มที่เดือด ไม่มีพลาดแน่นอนค่ะ รอชมด้วยนะคะ
อ่า
ถ้าเกิดใครอยากติดตามโมนะคะ ไปที่เพจมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราได้เลยนะคะ
ได้เลยนะฮะอ่าก็จะสงกรานต์แล้วนะฮะอยากฝากกำลังใจในการอ่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ไปเที่ยวสงกรานต์นะฮะในการขับรถแล้วก็ตรงนี้
ได้ ค่ะก็สงกรานต์นะคะก็เป็นประเพณีที่สนุกสนานเนาะถ้าเกิดใครอยากกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ มีสติอย่าเมาแล้วก็ขับรถอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะอุบัติเหตุเนี่ยมันก่อให้เกิดความสูญเสียเนาะเราจะกลายเป็นว่าจากประเพณีสนุกสนานเนี่ยกลายเป็นเศร้าขึ้นมาโมไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าเมาแล้วขับนะคะ เป็นห่วงนะคะ
ได้เลยอ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะเชียร์โมจิไม่มีผิดหวัง ขอให้เชียร์โมจินะคะ บอกให้โมสู้ๆเป็นกำลังใจให้โมต่อไปด้วยนะคะ
ขอบคุณโมเจมากค่ะ